ค่ะช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ นี่ยายวันก็โอ้ยเดินป่า เดินไปนู่นนะแล้วไปขุดนะไปขุดมาเขาว่ากล้วยด่างอะก็มันก็ด่างเนาะนี่เห็นไหมด่างไหม เอฟ ซี ว่าด่างไหมเออ เนี่ยมันก็แปลกนะเออ เนี่ย ยายวันว่ามันแปลกมันแปลกตรงไหนคือ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตัวนี้เนาะรอตัวนี้ว่ามันจะด่างไหม อืมเนี่ย แปลกไหม กล้วยก็เป็นต้นกล้วยหอมนะเออกอมันอะ กอมันเป็นก้นต้น ต้นกล้วยหอมเนาะเนี่ยที่ยายวัน ไปเอามาน่ะ อืม ไปขุดมาเมื่อกี้นี่ ขุดมาได้สองหน่อนะ เออ มันก็แปลกไอ้ตรงนี้ว่าทั้งสวนน่ะ ทั้งสวนมีสองหน่อ เนี่ย อืมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยกล้วยด่างเขาอะ ยายวันก็เลยไปมุดมาฟ้าก็ร้อง <laughs> ฝนก็ตก ไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ลูกเขา ส่งไปให้ลูกดูลูกบอกว่า อะไรนะ กล้วย ลายอะไรกล้วยเสือพานเขาบอก กล้วยเสือพาน มีมีอยู่แม่มีอยู่เขาบอกเห็นเขาลงกันอยู่กล้วยเสือพานเขาบอก เออ อยู่ในป่านะมีแม่เขาบอกเอาของแม่ไม่ได้อยู่ในป่าได้บอกแม่ไปขุดเอามาจากกอไอ้ กอกล้วยหอมเออ กอกล้วยหอมเนี่ย ก็ก็มีอยู่นะ กอหนึ่งโอ้มีลูกตั้งหลายหลายหลายต้นนะแต่ว่ามันมีเนี่ยกอกอนี้ก็มีต้นเล็กเนี่ยเนี่ย กอนี้ก็มีต้นเล็กเนี่ยเนี่ย ไออีกกอหนึ่งก็มีต้นใหญ่เนี่ย ดูลายนะ ตีเป็นตัวเลขป่ะ <laughs> นะ เนี่ยดูลายเห็นไหมเออ ตัวอะไรเนาะนี่ ตัวอะไรเนาะ เห็นไหมอืม มันก็ดูดูดูตัวนี้นะดูตัวนี้ ว่าจะออกมาลายไหมเนาะ อันนี้คือ กล้วยด่าง เนาะ ยายวันก็ไปเอามา จากสวน <laughs> สวนชาวบ้านสวนคนรู้จักกันเนี่ยสวนผู้ใหญ่บ้านเออ ยายวันก็ไปเอามาให้ดูนะคะอันนี้ก็ยายวันก็เอามาลงกระถางเรียบร้อยกล้วยด่างค่ะยายวันก็มีกล้วยด่างเหมือนเขา เหมือนกันนะคะกล้วยด่างนะคะกล้วยด่างนะคะใครสนใจหรือไงก็มาดูได้นะคะที่บ้านยายวัน ยายวันพัทยาชาแนลก็มีกล้วยด่างนะคะ นะ อืม เขาหาตามป่า <laughs> แต่แต่ยายวันหาตามสวนก็ไปเจอแต่ยายวันเห็นหลายวันแล้ว ยายวันไม่ได้เอาไปก็ก็ดูเนาะดูว่ามัน มันจะด่างถ้าด่างมันก็ด่าง ถ้าแป๊บเดียวมันก็คงหายอะไรประมาณนี้ก็เป็นเดือนแล้วนะที่ยายวันไปเนี่ยเนี่ยตอนนั้นต้นต้นเนี้ย ต้นเนี้ยยังเล็กนะเล็กกว่าต้นนี้ แต่ต้นนี้ยังไม่ออกเพิ่งออกเนี่ยต้นนี้เพิ่งออก อืมแล้วต้นต้นนี้ก็โตแล้วเนี่ย นะคะเห็นเป็นยังไงก็ กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ยายวันด้วยนะคะ ยายวันเดินไปเอาไก่มาก